Anime Rangers X เกมที่เราจะต้องปล่อย unit ของเราไปบึ้มบ้านฝั่งตรงข้าม ใครนึกไม่ออกก็ LINE Rangers แหละครับ ไม่กับ Battle Cat อะ ซึ่งผมก็จะมาลองใช้เวลาเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ในเกมนี้ดูนะครับ พูดตรงๆคือคลิปนี้ดวงสวยมากครับ เริ่มแรกมาครับผมเลือกไปที่นารูโตะนะครับเพราะผมเบียวนารูโตะผมก็เดินมาหาตู้สุ่มตัวทันที ซึ่งมันไม่ใช่ตัว meta นะครับตัวนี้ แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ครับเพราะเกมมันเพิ่งเปิดมาแค่ชั่วโมงเดียว โอ้โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย ปิดเพลง ปิดยังไงเออใส่ตัว ใส่ตัวตัวที่ผมเอาไปเล่นด่านก่อนก็จะมีแค่นี้เลยนะครับไปดุย Story let's go ไปเลยไปไอ้ไอ้ไอ้อันนี้ไม่ใช่ฝั่งกูเดี๋ยว ไปเลยนารูโตะวิ่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะ let's go เออ เออ ใส่มันเออ เออ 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 โหดโหด โหดจัดมีอัปเกรดด้วยอ๋อ ลอยบ้านมัน เย้บ้านแตก อุ้ยกดเน็กต่อเหมือนแวนการ์ดเลย สุดเท่โอ้ความเร็วในการวิ่งแต่ละตัวไม่เหมือนกันซะด้วยจากนั้นผมก็ฟาร์มด่านแรกยาวๆครับ ชิวๆแล้วผมก็กลับล็อบบี้มาสุ่มตัวครับชวิงชวิงชวิงโอ้โอ้โอ้
สุ่มเบรกสักรอบจะเป็นไรไป
โอ้จุดนี้ตัว mythic ก็ยังไม่โผล่นะครับได้แต่ตัว legend ก็ค่อนข้างเซ็งนิดหนึ่ง ไม่มันเลย โอ้เราสามารถเอาตังมาอัพ stat เอาอัพ stat เงินก่อนเลย พอผมดันมาถึงด่าน Demon Forest นะครับมันก็ตึงแล้วเพราะว่าตัวเราตอนนี้เนี่ยยังไม่เก่งเลย ไม่ไหวว่ะผมก็เลยมาช่วยเพื่อนดันด่านก่อนนะครับ
มึงดู มึงดู Rubber Pirate กูวิ่ง
นารูโตะนารูโตะวิ่งโคตรเร็วอ่ะ แล้วผมก็ลุยดันด่านกับเพื่อนต่อนะครับช่วงแรกก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากแล้วผมก็มาสุ่มตู้หาโบลี่นะครับซึ่งเป็นเพชรที่ดองมาจากการดันด่านแล้วก็ใส่โค้ดทั้งหมดเลย
ไปถึง ไอ้ Turtle Master ไอ้เหี้ย
มันเป็น epic ไง
เอาแค่นี้แล้วกันตู้นี้
โอ้ยโอตาคุโอ้ยโอตาคุสอ่ะโอตาคุสามตัวนะครับ
เอางี้คือ
เอาดีๆ นิดนึง
โคตรเกลือไม่เล่นแม่งอะไร
ไหนโบลี่อ่ะ โอ้ยได้ใช้นี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเต่า
เฮ้ยได้เพชรมาอีกพันหนึ่งคืออะไรไม่รู้อยู่ดีกูได้เพชรมาอีกพันหนึ่ง
โบลี่จ๋า พี่มาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆโบลี่อยู่ไหนอะ
ดูว่าแบบข้ามขั้น ไม่ได้เลยเลยได้โอตาคุน้อง
สุ่มจนหมดครับไม่ได้อะไรเลย หกพัน เพชรโอ้โหงอมจัดแล้วผมก็มาดันดาดกันสี่คนครับโอ้โหตัวโคตรเยอะยังมัน
โตกูวิ่งโคตรเร็วนะโตกูวิ่งเร็วสุด
กูแซงวงในกูแซงวงในกูแซงวงในนี่กูแซงวงในเอาวิ่งเอามันแรดเอา
ทีมทีมมันนะโตทีมมันนี่ไงทีเราตายโอ้โหนะโตโคตรแรง
เนื่องจากเป็นช่วงแรกๆของเกมครับตัวเราก็ยังมีโหดกันไม่ค่อยเยอะมากเลยเน้นจำนวนเข้าสู้ไว้กันมันยังอึดอะบอลเลือดหกพันจิ้วจิ้วจิ้วอุ้ยนัวจัด
ตายยัง
เนี่ยบุรีอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยโอ้ยสีฟ้า
ไหนไหนไหนไม่เห็น
อุ้ย
ตายละ
คือช่วงไหนผมมีเพชรเนี่ยผมก็กลับมาสุ่มที่ล็อบบี้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าเกมมันไม่มี pity นะ
ไม่ได้ โอ้ยขาดอะไรไม่ขัดใจวะ
ซานินจาได้มีหอกมีหอกมาหอก
ไม่มีเรื่องกูว่า
อ้าว ไม่ ไม่มีใช่
สุดท้าย mythic ก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมครับ legend ก็เต็มคลังเลยส่วนคนรอบตัวเขาได้กันแต่ทำไมกูไม่ได้วะหลังจากนั้นก็ดันด่านต่อครับเก็บเพชรไปเรื่อยๆทุกคนเบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม
ก็ได้มาแล้วนี่
เอ เอฟ เค เกมไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิดทีก็ค่าไฟพุ่งกระฉูดวันนี้ผมมีทางออกให้ทุกคนนะครับนั่นก็คือแอป ยู จี Phone บริการ cloud phone นะครับที่ราคาถูกมากๆโดย ยู จี Phone จะเป็นเหมือนดังโทรศัพท์เครื่องที่สองของเราที่เปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถโหลดได้จาก Google Play App Store หรือ Windows Store นะครับผมแต่ว่าใครที่ไม่สามารถโหลดได้สามารถใช้ผ่านเว็บก่อนได้เลยครับผม Starbucks รับเติมเกม Roblox game pass ตาม map ต่างๆ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว หรือถ้าอยากจะเติม Robux ก็ยังมีเช่นเดียวกัน คุ้มค่าและรวดเร็วแน่นอน มีให้เลือกสรรกันหลาย map Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard Blox Fruits Blade Ball ก็ยังมี แวะไปดูกันก่อนได้ที่ Starbucks เลยนะครับ ดี ซี Shop รับบริการรับเติม Robux ราคาคุ้มค่า รับกด game pass ใน map ต่างๆ แถมบางทียังมีกิจกรรมแจกของให้ลูกเพจอีกด้วย แหมเป็นร้านที่ดีก็ต้อง ดี ซี Shop เลย
เรื่องอะไร อ่ะ
สวย ที่คาดหัวชัด
มันสามใครวะ
เย้ เราจะก็นั่งฟาร์มด่านนะครับ ถึง Sea City เลยนะฮะ Chapter สิบ Let's go แล้วผมก็เอาเพชรทั้งหมดที่ได้มาจากการฟาร์มด่านแล้วก็ทำ quest นะครับ ก็เอามาเนี่ยแหละ ลงให้หมดเลย อืม อืม
ไม่ต้องคาดหวังก็ไม่ได้เว้ยเน้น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 ไปที่แบ็คเล็ก
ต้องคาดหวัง กูต้องคาดหวัง กูชอบคาดหวัง
ระวัง
เราชอบโดนกระทืบซ้ำ
เออคุยกันเลนก้า
กดสุ่มทีละห้าสิบที่เหลือให้หมด
เฮเลนก้าสเตทไฟไทม์คืออะไร
อุ้ย Black Lake shiny ว่ะ
ก้ากับตัวเราเหรอชาเลนโหมดทูไทม์รีชาร์จ
ไอ้ก็เกลือตามสูตรครับก็ไม่ได้อะไรอีกเช่นเคย
คืออะไรเนี่ย
ข้ามมาจนถึงอีกวัน คือผมจะบอกว่าผมสุ่มรวมไปทั้งหมดสามหมื่นเพชรไม่ได้อะไรเลย โอ้เอางี้
กูไม่ชอบเลย
ผมกำลังจะสุ่มซองจินวู
เอาเอา
สุ่มให้ได้เลย
ผมจะรับรางวัลจาก level milestone
เออตอนแรกคือกูเปิดเปิดไม่ได้เลย
เบ เบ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 
โนพอพอไม่ได้เลยโน
เบ เปิด
เปิด
เบเบเบ
กูไม่ขออะไรแล้วกูขอแค่ตีฐานแล้วให้ส
เบ จินอู
Scroll of Fast มา scroll
โอ้ แม่งวงการเกมไอ้
scroll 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 ได้ไหม
เปิด
scroll ประเทศนี้ได้
โอ้ยจะแล้ว
เฮ้ย
จะแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
yes เปิดเปิด ได้เว้ยหลังจาก สามหมื่น เพชรจะได้ตัวสักตัวมาทำคอนเทนต์แหมมีอยู่ เก้าสิบเอ็ด reroll ครับก็เอาเลยล่ะอุ้ยลุงผ่านไปเต็มเลยอะไวโอเลนเปิด
นี่ไงนารุ
เปิด
ไอ้อะ
เล้งเหรอ
วิเลียสองเปิดโอ้ยดังนะเนี่ยเฉียงอ่ะอุ้ย sniper ว่ะเปิดเปิดขอ soft lens ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เปิด
แม่งในเกมนี้มันหัวหมอด้วยเออ
sniper อีกละเปิดโคโรซัลเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ soft lens give me please give me please
โซออฟซิเดียนเพชรโทคอ
เปิด
ทำไมพูดต้องเลยทุก
เปิดเปิดโฮไรซอน
ไอเล้งแค้นใคร
เปิดเปิด เปิดโจ๊กสเตอร์เปิด เปิดเปิด
แต่มันเปิดไม่หยุด
เปิดเปิดอุ้ยลุงไม่ลุงไม่พอเหรอ
เอาหลังไม่พอ
ขอ soft lens ศูนย์จุดหนึ่งอุ้ยได้ double trade มาไม่นี่หว่าเมื่อกี้
เฮ้ยนี่มันติ๊กต็อกไอ้บูมนี่หว่า
คืออะไร
ไม่ไม่จบเลย
เปิด
นี่
ได้ sniper คอยวอ
ใช่เหรอเออ
ไปสยามซื้อดิร้านนี้เลยนะ
ได้โอกาส
โอเค
สักรุ้งได้ไหมสักรุ้งขอสักรุ้งหนึ่ง soft lens ศูนย์จุดหนึ่ง please อู้ เล่นผ่านไปแล้วไม่นะ soft lens ออกมาหน่อยเถิดบ้านสุดท้ายหน่อย soft lens อ๋อ ไม่น่าได้แล้ววะสุดไปทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด reroll ไม่ได้อะไรเลยครับที่เป็นสีรุ้งนะผมก็ลองเอาซองจินวูมาเล่นนะครับซึ่งมันปล่อยได้ตัวเดียวนะเออถ้าได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาก็ดีไงแต่ <laughs> ไม่เป็นไรเย่ผ่านมาละไม่ออกจากนั้นเราก็ได้เกียร์ฟรีจากเวลมานะครับเป้าหมายต่อไปของผมในคลิปตอนนี้เนี่ยปั้นทีมที่จะสามารถไปลงยูตะได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมปั้นได้ทีมประมาณไหนนะคาตากุริ
อีโวไม่ได้ใช่ไหม
อีโวไอโอตาคุไปก่อนเลยตัวแรกที่ผมอีโวก็คือโอคารุนนะครับ
ชอบเลยเด็ก
Today we are building five hundred
ไอ้เหี้ยถวย
เออ
นี่
We are
บี เอส ลบคอนเฟิร์ม
ผมก็มาแวะเล่นเก็บ Legend Stage นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปอีโวตัวต่อไป แอบแวะมาสุ่มตู้นิดนึงครับ
เอ้ยเหี้ยถวยกูว่าเออว่ะมันเป็นตามบางตาเดียวกันตัวกูหายมาอยู่ตรงกลางละเริ่มจะสว่างละ
เอาอีกเอาอีก
แสดงว่าต้อง
ตากุริ
กูมาติดอยู่ตรงกลางแล้วปกติอยู่แค่หัวมุมโค้งอันนี้มาติดอยู่ตรงกลางเลย
อ๋อไม่ออกเลย ไม่ได้อะไรเลยอีกเช่นเคย <laughs> ผมก็ทำของมาอีโวซาซึเกะครับผมผมทำซาซึเกะนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมันมีโอกาสหลบนะครับผมรวมถึงนารูโตะด้วยนะครับซึ่งจะเป็นตัวต่อไปที่ผมคิดว่าจะปั้นนะรวมถึงทันจิโร่ด้วยนะครับคือทันจิโร่เนี่ยมันไม่ได้มีโอกาสหลบหรอกแต่ว่าพอไปเล่นในเกมแล้วกดอัพตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยนะครับคนเกลือๆอย่างผมเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องมีนะ
จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะ
ไปอีโวเดมอนเอ่อเย่ได้แล้ววู้อีโวทันจิโร่เสร็จก็มาสุ่มเทต่อครับแม่ยังไม่หมดความหวัง
สองที่
อยากได้ trade ดีๆบ้างอ่ะยังไม่เคยได้ลุงเลยอ่ะไม่ได้ลุงเลยต่อมาครับผมก็มาสุ่มหาโกโจครับมีอยู่ เจ็ดพัน เพชรก็ใส่ให้หมดเลยมันเป็นตู้ rate up ครับผม ต้องให้บ้างแหละโกโจ
rate up อะนะ
คือแม่งใช้พัน
โอ้ย โอ้ จะออก จะเอาอาจารย์โกโจไปออกลูกศิษย์เฉยเลย What the fuck
เดินก็ช้า
ตีก็เรื่อยก็ไม่ได้เยอะ
นี่ ability cooldown ว่ามันดี ability cooldown เพราะมันแค่ยี่สิบแต่มัน
กด ultimate ได้ปะ
โกโจกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้หมดแวะมาสุ่ม
ได้
trade กันอีกสักหน่อยครับ เออ ก็ไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> ผมก็ลองมาเล่นเอ่อบอสอีเวนต์นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมมันยังไม่ค่อยเก่งมากครับ ก็ลองใช้ skill ทันจิโร่ลองหลาย ๆ อย่างดูนะ จนตอนนี้เนี่ยผมสามารถจบเกมภายใน สอง นาทีกว่าได้แล้วนะครับผม ในคลิปครับคือช่วงที่ลองแรก ๆ นะ ตัวยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เวลาไปตั้ง สิบ นาทีนะครับ โอ้โห กว่าจะจบ ไอ้หน้าด้าน
เบาไหมเนี่ย
ตังค์อ่ะ
ไม่มีตังค์
ฟรีไหมงาน
เดี๋ยวลองกด skill ดูนะครับ ไหนกด skill สิ เอ้า ตาย ยังไม่ทันกดเลยไปไปไป skill skill ใส่ โอ้เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย แรงปะวะ skill ใส่มันชิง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 เดี๋ยวเท่าไหร่วะเนี่ยหมื่นสี่โอเคได้อยู่มันได้เพชรเยอะเหรอ ต่อมาครับผมก็รีบมาสุ่มหาเพื่อที่จะหาโบรี่นะครับ เห็นมันออกตู้พอดี ซึ่งเป็นตัวสำคัญต่อการเล่นบอสอีเวนต์มากๆ yes โอ้ skill โคตรแรงอ่ะ ขนาดเพิ่งหนึ่งเนี่ย <laughs> มาปั้น stat อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากตอนที่ผมไม่มีโบลี่เนี่ย ตอนนั้นผมจบเกมประมาณ สาม นาทีนะครับ แต่พอมีโบลี่แล้วเนี่ย ผมจบเกมได้ภายใน สอง นาทีอีกแค่ไม่กี่วิเท่านั้นเอง สอง นาทีกับอีกนิดๆนะฮะ มันก็จะแตกต่างกันไปแต่ละตาเลยเนาะ ก็ part นี้น่าจะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผม ผมก็น่าจะนั่งตามหายูตายาวๆครับ ก็ประมาณนี้แหละรหัสคนเกลือก็ได้แค่นี้ <laughs> อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับให้ช่อง xWin นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนลงคลิปนะ ต้องกดนะกระดิ่งนี้สำคัญมากๆนะครับ พูดตรงๆเลยว่า part นี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะเพราะคอนเทนต์มันน้อยมากจริงๆ ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ คือโชคร้ายมากๆ อีกใจนึงก็เสียดายเนาะว่าอยากเล่นรหัสใหม่นะฮะแต่เอออ่านมาขนาดนี้แล้วก็เล่นๆไปเถอะนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะบ๊ายบายครับผม